วันนี้ก็จะมาทำอาหารง่ายๆครับ สูตรพี่เล็กคาราบาว ไก่ต้มเค็ม เป็นเมนูที่ ขึ้นไปบรรจุในเครื่องบินแอร์เอเชีย นะครับ ง่ายๆก็มีนี่ หอมแดงพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกไทยนะครับตำ ตามชอบใจเลย จะละเอียดมากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันไปแล้วก็นี่เนื้อไก่ นะครับ น้ำซุปแค่นี้นะครับ วิธีทำง่ายๆ เอาไก่เทไปเลย ใส่โคมเข้าไป นะครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ตูมเข้าไป น้ำซุป โคมเข้าไปครับ ตั้งไฟ แล้วก็รอสุกแล้วก็เดี๋ยวมาดูนี่ เครื่องปรุง มีซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว เหล้าจีนนะครับ สุกแล้วใส่ไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย ใส่ตูมเหล้าจีน
สถานแผ่นดิน แม้ร่างโรยสิ้น ชื่อยังแผ่นดินงดงาม เป็นผู้ให้กำเนิดก่อเกิดสร้างองค์จตุคาม ทั่วแคว้นแดนสยามจตุคาม
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ไก่ต้มเค็มพี่เล็กคาราบาว ตอนนี้กลายเป็นของพี่เอแล้ว สวัสดีครับ
ขุนพัน มือปราบสถานแผ่นดิน